ลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะวันนี้กับพบพ่อครับพี่ใหญ่นะครับพาทำนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็จะพามาไถ หน้านะครับผมเตรียมดินไว้ปลูก มันสำปะหลังนะครับ เพื่อไปทำผงชูรสครับผม ครับ อันนี้ก่อนอื่นเราก็ ก็คือดินมันชุ่มอยู่นะครับผมก็จะใช้เป็นผานห้าไถนะครับก็คือ ไถเป็นสองรอบนะครับผมให้ดินมันแตกละเอียดหน่อยนะครับผม แล้วก็ทำการยกล่องนะครับนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ เดี๋ยวก็จะพาไถสวนนะครับ โอเคครับผม ก็ฝากอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำงานนะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับนะ ผู้ที่ชมใหม่นะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม นะครับ มีอะไรพี่ใหญ่ก็จะพาทำพาชิมนี่แหละครับผม เวลากินก็กินครับเวลาทำงานก็ทำงานครับผม เรามาทำงานเรามากินไปด้วยกันนะครับ สู้ๆครับ ครับตอนนี้เราก็เตรียมดินไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะรอยกล่องมันนะครับ นะก็อีกสัก สองหรือสามวันนะครับตากดินให้แห้ง นะครับตากดินให้แห้งพอสมควรก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาไถผานห้า พรวนดินซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วก็ยกล่องนะครับเพื่อเตรียมดินนะครับ ก่อนเสียบมันนะครับเราก็ ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับผม ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับบางคนก็ว่าสูตรนั้นดี ก็ว่าสูตรนี้ดีนะครับมันก็มีหลายสูตรนะครับผม แต่สำหรับแปลงนี้ไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าคิดว่าเป็นแปลง เป็น ปลูกมันแค่ ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ นะเราก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแต่ก็จะมาฉีดปุ๋ยทางใบแทนนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ ก็ลองปลูกครั้งแรกครับสำหรับแปลงตรงนี้นะครับ ว่ามันจะได้ผลผลิตดีไหมมันจะเป็นหัวโตไหมนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับจะลองเป็นแค่ฉีดปุ๋ยแทนนะครับแล้วก็ มาติดตามอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะ ประมาณว่า <coughs> ตอนมาเก็บนะครับว่ามันจะเป็นหัวดีไหมนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ